สวัสดีค่ะ สำหรับเช้านี้เนาะพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ปลูกผักเช่นเคยค่ะ บรรยากาศสวนผักเดิมๆ เนาะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวหม่องก็สิพาพี่น้องมาเก็บดอกแคเด้อค่ะ ดอกแคบานอีกแล้วพี่น้อง ก็เป็นวิถีชีวิตประจำวันของสาวหม่องนั่นล่ะค่ะ กับบรรยากาศเย็นๆ ค่ะ มื้อนี้ 17 องศาค่ะ บ่หนาวเท่ามื้อวาน แต่ก็ยังหนาวอยู่ดีค่ะ สำหรับสาวหม่องเนาะ มันก็เย็น หนาวๆ เย็นๆ อยู่ค่ะ 17 องศามื้อนี้ มื้อวานนี้ 15 องศา ไป เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา แดดก็จะขึ้นสูงแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ยังมีขี้ฝ้าบังอยู่เด้อค่ะ เป็นก้อนเมฆบังอยู่ เดี๋ยวเราจะไปเก็บดอกแคอยู่ฝั่งพุ้น ย่างผ่านป่าต้นยางนี่ละไปอะ ดอกแคว่าสิเก็บมื้อวานนี่ก็บ่ได้มาเก็บพี่น้อง ยากเวียก เก็บไปผัดน้ำมันหอย นี่ อุปกรณ์ใส่ ถ้าบ่เก็บไปบงก็กินเบิด ช่วงนี้บ่ค่อยดกท่อเก่าดอกพี่น้อง เพราะว่าสาวหม่องเก็บไปบ่อย ก็บ่ค่อยออกดอกปานใด ลมเย็นวีวีอยู่พี่น้อง เป็นลมหนาวๆ อันนี้เด็ดทิ้งนะคะ ดอกบ่งาม ช่วงเป็นหน่วยดกกับ เป็นดอกดก ช่วงนี้เป็นดอกอยู่ค่ะสาวหม่องบ่ให้เป็นหน่วยใด เพราะว่าสิเก็บดอกออกไปเรื่อยๆเพิ่นค่ะบ่ได้ติดหน่วย เพราะว่าเอาไว้ถ้ากินดอกตลอด โอ้ยเทิงเว้าเทิงเป็นหวัดค่ะ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งฝั่งพู้นก่อนพี่น้อง โอ้ ลมหนาว ลมเย็นๆเยือกเลย ลมเย็นจริงๆ บรรยากาศดีแฮง ดอกเหี่ยวแล้วพี่น้อง ดอกแก่ดอกเหี่ยว บ่ได้เก็บ เนี่ย ฮอยลมพัดกระเป๋าเบแล้ว กระเป๋าก็หอมๆค่ะ นี่ละกระเป๋าหากิน กระเป๋าหาอยู่หากินค่ะ ซักได้ค่ะ หอมคือเก่า ดอกหนึ่งเก็บยังบ่ทันได้เบิด อุ้ยพี่น้อง สาวหม่องสิให้เบิ่งอีหยัง แมงชกมวย แมงชกมวยมื้อวานนี่ก็อยู่กับอันนี้ละค่ะ นี่ ยังบ่ทันได้ไปไสเลยค่ะ โอ้ ขอซะ ขอซะ ขอซะเด้อ เอา ไปอยู่ กับง่าไม้ไหม ให้เพิ่นตายง่าไม้ไหมค่ะ เอา อยู่กับง่าไม้ ไปหาช่อไม้เดี๋ยวกะบานอีกดอก เฝ้าดอกแคค่ะ แมงชกมวย บ้านพี่น้องเอิ้นแมงอีหยังค่ะ บ้านสาวหม่องเอิ้นแมงชกมวย เพราะว่ามันตั้งท่าคือชกมวยนะคะ เริ่มสูงแล้วก็เก็บยาก ดอกแคบาน ดอกบานแล้วผัดแซ่บ สาวหม่องมักนี่ หวานดีค่ะ ผัดน้ำมันหอย ไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้บ่ทันได้ใหญ่นำเพิ่นค่ะ ใหญ่ช้า ใหญ่ต้นเดียว อยู่ยังอยู่ต้นเดียวที่บ่ใหญ่ขนาดปลูกพร้อมกันเนี่ยนะคะ เป็นแต่ยอดๆ ช่อๆ เก็บดอกแคท่ามกลางอากาศเย็นๆ นี่ มีความสุขสุดๆ เลยพี่น้อง อากาศดีแฮง อยากให้อากาศส่ำนี้ไปตลอด 17 องศานี่ค่ะ บ่ฮ้อนแล้วก็บ่หนาว พอดี แต่ว่าต้องใส่เสื้อแขนยาวอยู่ค่ะ เย็นเติบอยู่ มันไม่หนาวมาก โอ้ย หาบักแปบ มีพอหน่วยบ่เนาะ บักแปบสิพอเก็บไปผัดบ่พี่น้อง เบิ่งก่อน พออยู่ดอก เก็บบักแปบไปก่อน หน่วยอ่อนๆ เอาไปผัดใส่ดอกแค อันหมู่เพิ่นเป็นหน่วยตรงแล้วก็จ่งไว้ อันนี้บักแปบพันธุ์น้อยเด้อค่ะ บ่แม่นบักแปบพันธุ์ใหญ่ หน่วยเป็นห่างๆ หน่วยบ่ค่อยดกดอกพี่น้องพันธุ์นี่ หรือว่าปลูกบ่ถืกดินก็บ่จัก เป็นหน่วยหมาบงกระจอค่ะ ก็เลยบ่ได้กินดีจักเทื่อ หน่วยอ่อนๆนะผัดแซ่บหน่วยแก่แล้วผัดมันก็หยาบค่ะ หน่วยแก่ไปผัดหยาบบ่ค่อยกรอบบ่ค่อยหวาน ถ้าหน่วยอ่อนๆแบบนี้นี่หวานค่ะ นี่แบบนี้ หวานดี อยู่ต่ำๆก็มีค่ะ อยู่กับเหง้าบักฮุ่งอุ้ยหลุด เป็นบ่ค่อยดกปานใดถ้าดกก็จะได้เก็บ ไปผัดเรื่อยอยู่ค่ะ แต่ว่า บ่ค่อยได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งก็เพราะว่ามันบ่ดกเด้อค่ะ เป็นห่างๆเป็น ยอดละพวงละหน่วยสองหน่วยไปแบบนี้ แต่เก่านี่เป็นปุ่มดกกากซากเลยเด้ เอาไปใส่ ถุง ส่ำนี้ละพี่น้องบ่ค่อยดก บ่ค่อยมีหน่วย เคี้ยบักแปบค่ะ กล้วยก็บ่ แก่จักเที่ยเคี้ยนั่นน่ะบักแปบขึ้นเป็นคางแล้ว อันนี้มันม่วงค่ะ ปลูกปนป่ายางปลูกแต่ปีกายนี่เด้อพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็ยังเหลือเคียอยู่ค่ะ ปลูกปนต้นยางไว้ต้นยางจักสิใหญ่บ่ใหญ่เข้าหน้าแล้งจิพ้นบ่บุ สาวหม่องก็ปลูกเฟียงไว้พยายามปลูกเฟียงอันนั้นปลูกไม้แฮ่งจะรอดบ่ค่ะ รดน้ำก็ดินเป็นดินบ่ค่อยดี เกษตรผสมผสาน นี่เก็บดอกแคก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะ ได้พอผัด ได้พอผัดอยู่ ก็มาช่วงถ่ายคลิปแล้วเด้อค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สาวหม่องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะคุณผักงามบ่พี่น้องเดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะ